นี่นะครับผมพอเราเข้ามาในเกมนะครับเราก็จะเห็นว่าเงินเนี่ยมันไม่จำกัดเลยนะครับจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับผม
お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีนะผู้ชมทุกคนก่อนเลยละกันนะครับก็วันนี้อยู่ผมในเกม Racing Fever นะครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมขับมอไซค์เกมหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันเห็นมาแล้วนะครับผมก็เงินกับเพชรไม่จำกัดนะครับเรียกง่ายๆนะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าละกันนะครับเดี๋ยวลองไปซื้อรถก่อนโชว์รูมอ๋อนี่มี พี ซี ให้ พี ซี แล้วก็อันนี้รถวิบากช็อปเป็นทรงเหมือน chopper เลยอะอันนี้อะไรไม่รู้นะครับเหมือนไอ้นั่นอะ M slash อะคล้ายๆอันนี้ผมไม่แน่ใจไม่รู้อันนี้คุ้นๆอยู่แต่ว่าจำชื่อไม่ได้วิบากวิบากอีกแล้วน่าจะหมดแล้วนะไม่อ๋อนี่เริ่มมีบิ๊กไบค์ถ้าทรงนี้มันทรงอะไรวะผมลืมอะเขียวโอ้บิ๊กไบค์เขียวก็มีว่ะนี่อันนี้ เอช ทู อาร์ แน่นอนนะครับอันนี้ อาร์ วัน นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรอันนี้ เอส พัน ชัวร์ไปอย่างนี้แล้วกดกดนี่ดีกว่าไปเล่นนะผมอยากลองเล่น พี ซี อัปเกรดไปเลยชุบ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 อัปเกรดครับผมอัปเกรดอัปเกรดเอาตันละเอาสีส้มแล้วกันเราก็ใส่แม็กเขียวไปเลยแม็กแดงแม็กแดงมันต้องมีล้อเพียวๆอ่ะอืมเยสมีลายด้วยอะไรอะไรดีอะคาร์บอนคาร์บอนเถื่อน <laughs> ไหนอะไรอะมันไม่มีคาร์บอนอะลายนี้แหละเราไปเล่นกันดูไปนี่นะครับก็สำหรับการแข่งขันมันก็ประมาณนี้มันคล้ายๆ Traffic อะนะครับนี่อ๋ออันนี้ก็คือบิดคันเร่งนะเอ้ย พี ซี มันเร่งสูงสุดเท่าไหร่นะถ้าคันจริงๆน่าจะประมาณถ้าไม่ทำน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะอันนี้ก็เพิ่มไปหนึ่งร้อยสามสิบละก็โอเคแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะครับก็ยังไงเนี่ยถ้าใครชอบนะครับผมอยากโหลดไปเล่นนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันอีกช่องหนึ่งนะครับผมภายในช่องของมอดมีนะนั่นเองนะครับยังไงเนี่ยก็ถ้าใครอยากโหลดไปเล่นก็ไปดูอีกช่องหนึ่งนะครับมันจะมีทั้งวิธีสอนโหลดแล้วก็มีการเล่นให้ดูด้วยนะครับหลังจากที่สอนโหลดเสร็จแล้วนะโอเคครับผมวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ